ทำไมฉันต้องทำธุรกิจเครือข่าย ไม่ยากเลยค่ะ สำรวจเงินในกระเป๋าของคุณได้เลยค่ะ ว่าเงินในกระเป๋าของคุณอะมีมากเท่าไหร่ เขาบอกว่าชีวิตของคนเราอะจะมั่นคงได้ก็ให้ดูเงินในกระเป๋าเลย ว่าสมมุติว่าถ้าเราจะต้องอยู่บ้านอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยอะเป็นระยะเวลากี่เดือนกี่ปี ที่เงินของคุณอะจะสามารถทำให้คุณอยู่บ้านได้โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร นั่นแหละ ถ้าอยู่อยู่ได้นานหน่อยก็เท่ากับชีวิตของคุณมั่นคง ถ้าอยู่ได้แค่ไม่ไม่กี่วันไม่ถึงเดือนแย่แล้ว สิ่งที่มันแย่ที่สุดก็คือเงินในกระเป๋าอะไม่พอใช้ เงินในกระเป๋าอะไม่พอจ่าย จะต้องหมุนเดือนชนเดือน หมุนเดือนชนเดือน แล้วขี้เกียจก็ต้องดีดตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะลุกไปทำงานอยู่อย่างเงี้ยตลอดชีวิต พอเงินไม่พอใช้ เงินไม่พอจ่าย ก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขามา ไปกู้นอกระบบมา ไปกู้ไอ้โม่งมา เพื่อหามาให้พอจ่าย เสร็จแล้วดอกเบี้ยก็บานตะไทย ใครเคยประสบปัญหาเรื่องเงินประสบปัญหาแบบนี้ไหมคะ แล้วไอ้ปัญหาแบบเนี้ยมันก็จะวนเวียนวนเวียนวนเวียนอยู่กับเราตลอด เพราะถ้าเราไม่หนีออกมาจากมัน ไม่แก้ไขมัน เราก็จะตกเป็นทาสของเงิน แล้วเราก็จะทำงานไปตลอดชีวิต ถามจริงๆ ว่าเงินในกระเป๋าอะเรามีอยู่เท่าไหร่ เนี่ยมันสำคัญ แล้ววันพรุ่งนี้ล่ะ เดือนหน้าล่ะ ชีวิตของเราจะเป็นยังไง เวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย เราอยากได้รับการรักษาที่ดีๆไหม เราก็ต้องหางานที่มันสามารถสร้างความมั่นคงให้กับเรา แล้วก็คนที่เรารักได้ กุ้งจะบอกว่าคุณต้องทำธุรกิจ คุณจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจ ขึ้นชื่อว่าการลงทุนอ่ะมันมีความเสี่ยง เดี๋ยวนี้มันสามารถทำคู่ไปกับงานประจำที่เราทำอ่ะอยู่ได้ จนกุ้งมาเจอธุรกิจเครือข่ายนี่แหละค่ะ ตอนแรกเนี่ยก็ไม่ชอบนะคะ เพราะว่ามันมองเหมือนการขายฝัน มันมันมองเหมือนกับว่า เฮ้ย มันจะจริงเหรอ เขาทำกันแค่ไม่เท่าไหร่ เขาก็ประสบความสำเร็จแล้ว มันจริง มันทำได้ คนทุกคนก็สามารถทำได้ มันไม่ได้ยากเหมือนการที่เราเอาใบสมัคร แล้วก็รายละเอียดของตัวเราอะ information อะของตัวเราอะไปให้บริษัทไปให้นายจ้าง เขาพิจารณาว่าเขาจะรับเราทำงานไหม คุณสมบัติของเราอะตรงตามที่เขาต้องการไหม อายุเยอะๆอย่างเนี้ยจะไปทำงานเป็นลูกจ้างใครได้ เราก็เลยต้องมาสร้างธุรกิจที่มันเป็นของเราเอง เสร็จแล้วอะไอ้คำว่าธุรกิจเครือข่าย จริงๆแล้วมันไม่ได้ขายฝัน แค่คุณจะต้องถามใจตัวคุณเองว่าคุณอยากสำเร็จมันจริงไหม ถ้าคุณคิดว่าสมัครเข้ามาแล้วคุณจะรวยได้ภายในข้ามคืน หรือเดือนหน้าปีหน้า ไม่ต้องทำเสียเวลา เพราะมันไม่มีความมันไม่จริงหรอก ไม่คุณต้องไปรอซื้อหวยอะ ซื้อหวยแล้วรอลุ้นเอาว่ามันจะถูกหวยไหมอะแบบนั้นอะคุณเราเรายังมีมานะกับมันเลยจริงไหมคะทุกวันนี้กุ้งก็แอบซื้อนะแต่มันก็ไม่เคยถูกเลยไงมันมันต้องได้จากการที่เราลงมือทำอะเท่านั้นเองแล้วไอ้คำว่าธุรกิจเครือข่ายอะมันขายตรงมันก็ไม่ใช่นะคะจริงๆแล้วอะธุรกิจเครือข่ายคือ เอ็ม แอล เอ็ม Multi Level Marketing คือการตลาดหลายชั้นคือการตลาดบอกต่อบอกต่อยังไงมันก็บอกต่อง่ายๆนี่แหละค่ะง่ายๆเหมือนกับการที่คุณไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนึงแล้วมันอร่อยอ่ะแล้วคุณไปบอกเพื่อนบอกพี่บอกน้องว่าเฮ้ยไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ดิแม่งโคตรอร่อยเลยเขาจ่ายค่าการตลาดให้คุณไหมคะไม่เลยเราไม่ได้รับค่าการตลาดจากร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นเลยแต่ถ้าคุณส่งต่อธุรกิจเครือข่ายแบบเข้าใจอ่ะคุณจะได้รับค่าการตลาดจากเขาเพราะบริษัทเขาไม่ได้ไปเสียค่าจ้างโฆษณาค่าพรีเซนเตอร์ค่าขนส่งอะไรเยอะแยะมากมายส่วนนั้นน่ะเขาก็เลยมาจ่ายให้กับสมาชิกไงคะมันไม่ได้ยากแค่คุณเปิดใจเรียนรู้แล้วที่สำคัญเลยนะความสวยงามของธุรกิจเครือข่ายมันเหมือนกับการที่คุณน่ะได้สร้างทรัพย์สินของคุณเองจากการที่คุณเริ่มต้นทำธุรกิจอย่างเข้าใจแล้วส่งต่อให้ถูกต้องเขาบอกว่าคนรวยอ่ะเขาจะสร้างทรัพย์สินส่วนคนจนอ่ะมักสร้างหนี้สินแล้วเราอ่ะจะทำยังไงล่ะให้เราเป็นคนรวยก็สร้างทรัพย์สินไงส่วนทรัพย์สินน่ะก็คือว่าที่มันสามารถทำเงินเข้ากระเป๋าให้เราได้ไอ้ส่วนหนี้สินน่ะมันจะทำให้เงินในกระเป๋าของเราอ่ะออกไป